ดิฉันชื่อนิตยาค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับเมื่อก่อน
ใช่ออกไม่ได้ เพราะว่าปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวด
ครับ อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้ ไปเคยไปกับเพื่อน เขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้ว เพราะว่าไปไม่ไหว
<laughs> ตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับเข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมาน ต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วนอนแข็งอย่างเงี้ย ยกไม่ได้นะ ยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆ ไม่ใช่จะลุกง่ายๆ ค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอครับ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลย บวมข้างนี้ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย
อืม ครับ อืม
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิ
ครับ
แม่ก็ซื้อมากิน เอ๊ะ เราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว ก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอก คนก็ถามว่า
ออกไปข้างนอกได้เลย
ออกไปข้างนอกเลย คนเขาก็ถามว่า เอ้า ไหนว่าไม่สบายบอกโอ้ยค่อยชั่วแล้ว
ครับ
เอาเป็นกินอะไรเขาก็ถามงี้แม่บอกก็กินน่ะกล่องสีเขียวๆเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้
ครับ <laughs> ครับดีบูล
ว่าสั่งเขามากินเราก็ไม่รู้ไงจำไม่ได้
ครับ
เสร็จแล้ว ก็เลยบอกเขาเขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะลองกินป้าก็เลยแนะนำให้
แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีก2 กล่อง
สั่งอีก2กล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะมั่นใจ
ทานต่อเนื่อง มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ คุ้มค่ากับราคา
คุ้มค่า แล้วก็ แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่
คุณป้ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่เนี่ยแนะนำนิดนึงครับ
ก็จะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ย
ครับ
เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดทานได้เลยเชื่อเถอะ
ตัวนี้เลยทานได้เลย ครับ
ไม่ต้องนั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
อ่า โอ้โห นี่
อาการมันปวดปวดแล้วมันก็ยกบ่ขึ้นดังก๊อบเจ็บก๊อบเจ็บดังว่าตาเฮางวกว่ะก๊อบเจ็บก๊อบเจ็บโลดโอ้ยมันสิขาดบ่ว่าซั่นก็เลยเฮ็ดแฮงๆอันเขานี่มันเหยียดว่าอะไรมันปวดอยู่ในนี่
แล้วดีขึ้นยังไง
มันคือเบาลูกง่ายๆว่ะ
ยายทานวันละกี่เม็ด
2 เม็ดลูกเบิ่งเศร้าสองเศร้าเนาะมันเศร้าขัดเศร้าปวด ดีใจอยู่แต่กี้บ่คือว่าสิเศร้าคือว่าสิตายดีบุญนี่ดีจริงๆจ้า
ป้าสมปองนะคะ อยู่จังหวัดน่าน เคยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมากเลย เดินไม่ได้เลย ลูกชายแนะนำให้กินยาดีบูนเช้าผงเย็นเม็ดตอนนี้ข้อเข่าดีขึ้นมากเลยค่ะ ป้าอยากแนะนำให้ลูกค้าได้ทานยาตัวนี้ ป้าชอบใจมากค่ะ
มีอาการปวดชาชายันแบบมันล้าวลงหลังเลยอ่ะหลังจนแบบ มาถึงหัวเข่าเขาว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็เลยมาเจอเพื่อน แนะนำว่าให้ลองทานผลิตภัณฑ์ดีบูนฉันลองกินไปได้ประมาณสัก2 อาทิตย์เอง รู้สึกอาการที่มันชาหรืออะไรเงี้ยมันดีขึ้นนะมันดีขึ้นเป็นลำดับ อยากจะแนะนำเพื่อนที่เป็นเหมือนดิฉันเนี่ยอาการเหมือนดิฉันเนี่ยดีเยี่ยมจริง ๆ เลยค่ะ